ไม่รู้อ่ะ
กลับมาได้เวท
ใหม่ประมาณ54 55พี่ ได้พี่วะ
ตรวจตามลืมมากเส้นบ้านเล็กนะกำลังจะพยายามกลับบ้านให้ได้
มาให้พี่ขับให้ตรงนี้นะเฮ้ยพวกมันเหรอ
ลบอย่าลงรถอย่าลง
รถนะคือรถหน่อยนะคือรถหน่อยนะ
พวกมัน
อยู่ไหน
พวกมันนะกูจะพวกมันตัวหลุดสองคัน
อยู่ไหน
ที่ไหนพี่
อินเวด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 
ไปนิดนึงนะไม่ต้องเยอะนะไปแค่สองคันพอนั่นน่ะไปเลยไปเลยไปเลยพอแล้วไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
ล้นจัดล้นจัดล้นจัด
ที่เหลืออยู่บ้าน
มันล้นจัด
ยังไงเนี่ย
มึงจับมันล้นจัดลุง
ไม่ใช่
กำลังมุ่งหน้าไปกำลังขึ้นเขาอำนวยจากหน้าเขาอินเวด
มาบ้านอินเวดนะ
รีบออกนะ
แล้วบ้านอินเวดแล้วบ้านอินเวด
ไม่ลงมาหน่อยเบิร์ด
ไม่ต้องดีหรอกมันเอ๋ออยู่แล้ว
ไป
ขับเล่นแถวบ้านก็ได้เวทมีอะไรก็มา
สเวทเหินกลับไปค่ายทหารกำลังจะไปหน้าค่ายทหารไม่ไป
ขึ้นเขาไปนะอย่าไปถนน
บ้านซาเวทหลังบ้านซาเวทหลังบ้านซาเวทจะตกน้ำจะตกน้ำไม่ตก
1 นาที
อยู่เขากำลังมุ่งหน้าไปเขาตรงดีจีจะข้ามไปดีจี เขาจะข้ามไปดีจีไปมุ่งหน้าไปข้างบ้านซาเวทเขาข้างเขาจะไปดีจีตรงบ้านซาเวทเลย
เดี๋ยวไปรับแล้วนะ รอแบบ
ไอ้เหี้ยชิโร่มึงเงียบเลยนะไอ้สัตว์นะไอ้เหี้ย
นะครับลุง
เงียบลำพวย
มาไล่เคสเราอ่ะ
เฮ้ย มันจะไป
เงียบลำพวยอะไรมึงอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ชิโร่มึงอยู่ไหน
ขามนวยขามนวย
ไล่เคสพี่ตีอยู่
ตรงข้ามขามนวยตรงข้ามขามนวยตรงข้ามขามนวยสองคนมีสองคน
ไอ้เหี้ยโดนด่าแค่นี้งอมหน่อยสัตว์เดี๋ยวกูตบกระโหลกด้วยไอ้เหี้ย
จริงครับลงจริงครับ
ไม่มี
หน้ามนวยหน้ามนวยหน้ามนวยเขาตีนขามนวยตีนขามนวยตีนขามนวยชนความหนัก
ไอ้เหี้ยดิโอตกไปด้วยสัตว์
กูก็หนัก
ปั๊มหรือไง
พี่ก๊อตโดนไหมพี่พูด
หงายหงายหงายลงเมืองลงเมืองลงเมือง ลงเมืองลงเมือง ลงเมืองไปร้านปรับเหลืองปรับเหลืองปรับเหลือง
ขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาหน่อยเฮ้ยใครขับหน้าบ้านเนี่ยมึงขึ้นเขาไปเถอะไอ้เหี้ยมึงอย่ามาวนเดี๋ยวมึงก็โดนชนกันเด็นตกน้ำ
ลงเมืองทางเลี้ยวลงเมืองทาง
อยู่หน้าบ้านมีรถแท็กประมูลมันไล่ตามมาคันนึง
อยู่ไหนมึงขับวนมาบ้านดิมึงขับวนมาด้านดิ
ผมกำลัง
เขาอำนวยขึ้นเขาอำนวยนั่นแหละอีโวแดง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตะเกียบ
เหินมาเหินมา
ชนหน่อยสวยจัดมาถูกทาง
เจอแล้ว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 
ยังสายหลังแตกสายหลัง
แล้ว
ไปกลับมาบ้านเลย
ต้นต่ออะไรอยู่ไหน
มาต่อมากลับมาบ้านด่วน
คุณต่อดีอยู่ไหนพี่ตีไหล
เห็นแล้ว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  เฮ้ยมันไปเหินไปบ้านเหินไปบ้านเหินไปบ้านเรา
หมู่บ้านข้างล่างเนี่ยหมู่บ้านข้างล่างเนี่ยมันติดโอ้โหมันล้นจัดมันจะไปอันนี้แล้วชนบ้านโอเคบ้านโอเคบ้านโอเค
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ยังหลังแตก
เฮ้ยมันไม่ไปมันจะลงมันลงเขื่อนตรงอำนวยเขื่อนตรงอำนวยอ่ะลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วมันไม่ลงเพื่อนเราลงไอ้เหี้ยมันลงด้วยมันลงพี่มันลงนะเฮ้ยมันขับรถเฉยเลย หวานสองเคสหวานหวาน
มันขับวนกลับไปนะมันขับวนกลับไปนะมันขับวนกลับไปนะ
ไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปเอาไป
เอากูยิงแล้วกูยิงแล้ว
มันคว่ำอากินะอากินะ
แยกอีกตัวนึงแยกทางอีกตัวนึงแยกทางกูจะอุ้มมันหนึ่งที
ขึ้นอากินะตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตามอยู่ ลงไปข้างล่าง
มันช่วยข้าเลยดิมันมีสอง
จะบอกว่า
ไม่ได้ทำไปไหนพี่
มาอยู่ตรงไหนตีมา
มันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยไวจัด
ไหนอะพี่ตี
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
ไม่ทันรถด้านไหน
ไหนอะพี่
รวยอ่ะเชื่อรวยอ่ะมึงเคย
ไม่ต้องอยู่เพื่อนพี่
มึงเห็นจริงๆได้ยินเสียงปืนป้าได้ยินเสียงปืนป้า
ข้างนอกข้างในอะข้างนอกข้างในอะพี่
เฮ้ยเฮ้ยดูเฮ้ยเฮ้ยดูเวลาคุกด้วยนะ ดูเวลาคุกด้วยนะไอ้เหี้ย
หายอยู่นี่
ดูเวลาคุกด้วยนะ
ตัวนึงอีกสองดิ
เช็คเวลาคุกหน่อย
ทางนี้ทันต้องหวผีทัน
เช็คเวลาคุกด้วย
เดี๋ยวมึงก็ตกเขาแล้วไอ้เหี้ยกลับลงไปไหม
ตอนแข่งไว้เยอะไปนะ
กลับลงข้างล่าง
น้องชายไปสองลงมาดี
เออกูหลุดคุกกูหลุดคุกกูหลุดคุก
อันเดิมหน้าบ้านลุงขอหน้าบ้าน
ต้องเล่นอะไร
ไล่ล่าไปสิไล่ล่าไปสิ
easy peasy man
บิวหน่อยขอ W หน่อยขอ W หน่อยพี่ตีขอ W
W W
พ่อมึงไง
ในบ้านอย่าเข้ามันมา EP นะมันมา EP
EP นะอย่ามานะบ้านนะ EP นะ
ตำรวจกับฮอไอ้นี่ให้อยู่นะร่วงไปยาวเลยนะพี่มาดี
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเคสกับพี่ได้เปลี่ยนกับพี่ได้ฮอแดงใช่ปะใครโดนฮอแดงหนักกว่า
ใช่ใช่แถวไอ้นี่
พี่ช่วยพี่ช่วย
อยู่เส้นน้ำ
ว่าคุณรวยมึงขับมาขึ้นน้ำรวย
ไอ้นี่นะพี่คิด
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
คิดใหม่
เคสนี่เคลียร์อะไรบ้างเอ็มอะไรเนี่ย
ยิงหน่อยมึงอะตรงไหนเนี่ยเอาไปละเราต้องตามแบบบ้านดีบ้านดีได้ตัวได้ตัวอยู่พูดต่อเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไปไปเร็ว
มึงขับรถช่วยอยู่นะมึง
ขับอยู่พี่ตีขับอยู่
มึงอย่าหลุด
เชี่ยปาดคมๆตึง
4 ปีเจอแก๊ง4 เดือนไม่ ชิวจัดเลย
ๆเฮ้ยเฮ้ยใครโดนฮอไล่กับตำรวจเนี่ยไอ้เหี้ย
ตกมันมาตกมันมาไล่วะ
ไล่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 
มันมาไล่เขาดีจีเขาดีจีเขาดีจี
ตำรวจไกลไม่ต้องบอก
เฮ้ยใครโดนไล่องุ่นอ่ะใครโดนไล่องุ่นอ่ะ
ผมว่าผม
เบลไล่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอเค
เออกูช่วยอยู่เนี่ย
ได้
ญาติ
เดี๋ยวไล่ยาเดี๋ยวไล่ยา
ตกผมก็ตกจุกยิงยิงยิงญาติมันนี้จุกจบมาเล่น
ตกรถหรือ
อยู่ตรงเขาดีจีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่พวกเรา
เอสดิดูเลยทำไมวะไม่ได้จี
ไหลที่เหรอเลสเลสยิงตำรวจ
ตำรวจไล่ชนกูอีกเอ้า
ได้ได้ได้ยิงตำรวจได้
คงที่แป๊บนึงพี่
อยู่ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนแล้ว
กูบัมอยู่เนี่ยไอ้ป้าไหนไอ้ติดกูอ่ะ
ป๊า
ไม่นั่งเขาได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ยมันโบก
ตามช่วยอยู่ตามช่วยอยู่ชิวชิวชิวน้องมาล่อไปล่อไปไม่ต้องกลัว
ตลอดสองคัน
โอ้ชนอยู่เนี่ยชนอยู่เนี่ย
ทั้งกองทัพอยู่ที่มึงอ่ะล่อไปเรื่อยๆเลย
แตกไอ้เหี้ยนี่ขับโก้ไอ้เหี้ยนี่ขับโก้
หน้าบ้านหน่อยดิมึงได้ยินกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีรถติดประตูหน้าบ้านเนี่ยโห
เข้าบ้านไม่ได้นะ
ครับได้ยินครับ
เฮ้ยกลับบ้านหน่อยใครไม่ได้ทำอะไรกลับบ้านหน่อย
ไอ้บ้าน EMP นะ
ใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะที่ไม่ใช่ตกปากกลับบ้าน
ตลอดเป็นล้าน
เร็ว
หน้าบ้านเราจะได้ไม่มีใครเลย
บ้านของคุณเนี่ย
เออกูกลับไปแล้วบ๊อบกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับ
เจอพี่ผมไม่เจอแล้วมันรถแรงหายไปแล้ว
กลับบ้านมาหน่อยกลับบ้านมาหน่อย
หลุดแล้วหลุดแล้วแต่มันก็อยู่
ติดประตูติดประตู
ไปที่เดิมแล้วก็
ดัมโบด้วย
แล้วก็
มาหน่อยมาหน่อยใครว่างมาดิ
มากูมา
ไม่มีเลยกูตกน้ำแล้ว
ไป
ไอ้เหี้ยหน้าบ้านตัวเองแท้ๆไม่มีใครอยู่เลยงงไหมเนี่ย
บ๊อบขึ้นได้ไหมพี่บ๊อบ
พี่ตีพาวเลยพี่รถพี่ตีพาวได้เลย
ไอ้บ๊อบว่ายน้ำไปเลยบ๊อบว่ายน้ำไปเลยบ๊อบว่ายน้ำไปเลย
ผมไม่พาคุณจะไปรถตกน้ำเหรอ
ไม่เคลียร์
ใช่ผมเอาวันในน้ำ
ที่มาตินที่มาติน
ยิงมันดิยิงมันดิเดี๋ยวกูไม่อุ้มมันยิงมันดิ
ไปชนรถหน่อย
ยิงมันไว้ยิงมันไว้ยิงมันไว้
ริมน้ำเหรอ
บ๊อบขึ้นได้
เฮ้ยกูโดนอุ้มนะกูโดนแทงกูน่าจะตาย
ไปมาหลังบ้านหน่อยใครมีแดกเกอร์มาหลังบ้าน
ตายนะกูตายนะ
ไปชุบลุงอยู่หลังบ้านไว้ตัว
ไม้มา
ยิงมาดิมันจะขึ้นรถยิงมาดิยิงมาดิ
ยิงมาหน่อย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 โง่สัตว์โง่สัตว์โง่สัตว์ ชิกูโดนไปอีกแล้วไอ้สัตว์กูไม่ทันมันอุ้มไวจังวะไอ้เหี้ยอย่างเซียนไอ้เหี้ยแม่
ไปเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยเนี่ย กูมันดี โอ้โหไอ้เหี้ยมันอุ้มอย่างไวอ่ะมันอุ้มอย่างเซียนอ่ะไอ้เหี้ย มันอุ้มเซียนจัดอ่ะ มันอุ้มเซียนจัดอ่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงเอาศพมึงห่อศพนี้ไปล่อตำรวจเลย
ผมพี่ผมหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านใครยิงอ่ะ เอามันดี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 มันช่วยเพื่อนมัน
แทงเลยแทงในน้ำอย่าเอาขึ้นฝั่งแทงในน้ำก่อนแทงในน้ำก่อน
ไม่โง่จังเลยครับ
เพื่อนตายนะเพื่อนตายนะ เฮ้ยมาหลังบ้านนี้มาหลังบ้านนี้ศพสี่ศพเลยมาเอามาล่อมาที่ใครไม่ได้ทำอะไรมาหลังบ้านนี่อยู่ตรงน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
ดีจี
เฮ้ย
ล่วงเล่นหน่อยล่วงแล้วหน้าบ้าน
หลังบ้านมาหน่อยดิหลังบ้าน
เดี๋ยวมึงตีนะ
เฮ้ยหลังบ้าน
ได้เดี๋ยวทิ้งศพเมืองล่าง
หลังบ้านลงมาหน่อย
ป้องกันป้องกัน
ลงมาหน่อยลงมาชายหาดหน่อย มันมายิงแล้ว เฮ้ยหลังบ้านโดนหมดแล้ว หลังบ้านโดน4-5 คนเลย มึงกลับมาหน่อย หลังบ้านเราโดน ไอ้เฮียโดนหมดเลย10 คนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮีย
ลูกผู้ชายพันดี
ตายไหม
มึงห้าวเนี่ย
บ้านมันมาเติมเยอะมันเติมเยอะ
เอาศพออกมาเอาศพออกมาหลังบ้านมาหน่อย
ผมยังดึงอยู่นะเขาดีเตียบ
ใครให้ศพเบสวันผมได้คนห่อศพเบสวัน
ห่อออกไปเลยห่อไปห่อไป
ไม่ครับใครเอาห่อศพให้เบสวันเขาจะเอาให้เขาไม่รู้ชื่อ
นี่น่าจะไปหลุยไม่ก็ไม่ได้ที่ห่อเคสแรก
ค่ะนะ
เอาศพให้เบสวัน
มันลงพามานะ
นี่นะหน้าบ้านของมัน
อย่าไปเล่นในน้ำอย่าไปเล่นน้ำมันอุ้มเป็นมันอุ้มเป็นอย่าไปเล่นในน้ำ
นี่เอาศพให้
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาศพไปเลยเอาศพไปเลยมันชุบตรงนั้นนะมึงเอามันเลยดิ เอาศพไปวางข้างบนนี้
ไม่รู้
เออสวยเวทใช่เวทไหมน่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผม
ห่อกี่โมงอ่ะฮัลโหลใครรู้ป่ะ
ตายตายตายครับเนี่ยเวทลากออกครับเวท ลากอยู่
เฮ้ยเพื่อนตายฝั่งนู้นเพื่อนตายฝั่งนู้น เอาศพมันขึ้นไปข้างบนได้ป่ะมึงเอาศพมันขึ้นไปข้างบนดิมันช่วยเรื่อยๆเลยเนี่ยหลังบ้านมาอีกดิ ปล่อยมันอยู่ในน้ำไปเลยมึงไม่ต้องไปสนแล้วในน้ำมาปล่อยไปในน้ำปล่อยไปในน้ำปล่อยไปไม่ต้องลง
เป็นหลุดไม่ได้เหรอ
เออมันไม่ขึ้นมาหรอกก็ปล่อยมันดูเพื่อนตายมันไปไอ้เหี้ย
นายกไปแล้ว
มันต้องลงปล่อยมัน มันแพ้อยู่แล้ว
อยากรู้เวลา
เรียกคันหนึ่ง
เอาศพมันออกไป มากินยากันนะ
ผมเปมันไปทิ้งนะลุง
เออไม่ไปห่อดิห่อแล้วมึงก็ไปล่อตำรวจดิให้เพื่อนอุ้ม
ผมล่อเยอะมากครับขอดีเจผมรถจะ
ห่อไป
เป็น10 นาทีแล้วเปิดแล้วครับ
ใช่พี่ แต่รถจะพังละแตกสาม
ผมมีห่อนะจาน
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมปักลงน้ำครับพักครับปัก
ห่อมันออกไปห่อมันออกไปไม่ต้องไปเล่นกับมันในน้ำมัน
วิ่งไปหน้าบ้านตัวนึงนะ
เรือไปให้
วิ่งไปหน้าบ้านตัวนึงนะข้างบ้านข้างบ้าน
กูเป็นฉลามกูยังสู้มันไม่ได้เลยป่ะ
มีใครรู้ไหมครับว่าห่อตอนไหนครับ
เลยลงรถลงรถ
มันที่เดิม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 
ใช่ห่อตอนไหน
เดี๋ยวต้องไป
เฮ้ยรีบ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 กูมีบ๊อบ
โดนยิงโดนยิง
มึงไปเตรียมห่อที่บ้านก็ได้ป่ะน้องไอ้เหี้ยเลขอะไร
ลงรถนะรับลงรถนะ
ถ้าไฟหน้าบ้าน
เกมนะแถวเขา
เลขอะไร
แหลมแถวบ้านครับ
ฮัลโหล
ดึงไว้เยอะจัด
92ครับลุง92ครับ
มึงจะไปไหน
เอ้ยผมจะพูดอีกทีนะ
เออมึงห่อมันออกไปปล่อยมันอยู่ในน้ำมาปล่อยมันเถอะ
แค่อุ้มหนึ่งอะลงมาได้เปล่าเพื่อนเวลามันจะช่วยอะมันไปส่งกันไม่ได้อะ จะนั่งส่งกันทำไมอะ
โคเคนแช่ได้โคเคนแช่ได้ มาเติมเพิ่มได้
ขับรถ ในหน้าบ้านนี่
เคนถ้ามีใจก็มาได้เลย มันเป็นเคสเก่าเว้ยวัน
อยากชิวมาโคเคน
ขับรถหน้าบ้านยิงมันดิยิงมันดิ
แล้วมันไม่
ไปไหนเนี่ย
ถอดด้วย
เนี่ยหน้าบ้าน
ไม่ได้
พี่อะ แล้วลงรถไปไหนแล้ว
หลุยหลุยจำเคสพี่หลุยอุ้มสองได้ปะ
ปล่อยเพื่อนนะ
บอกชื่อหลุยกับพี่ตอนไปแล้ว
ผมเกมนะผมเกมนะเกมแถวบ้านเนี่ย
ไม่เป็นไรมันอยู่ในน้ำสี่คนนะมันอยู่ในน้ำสี่คนนะน้ำหลังบ้านนะกูดูมันอยู่นะ ไปหารถมาไว้ มันจะขึ้นฝั่งแล้วนะ มีเพื่อนเราว่างอีกป่ะหลังบ้านอ่ะ
มีครับผมว่า
4-5 คนน่ะ
คุณอ้อนรับบ้างไหมครับคุณอ้อน
ไอ้ยอดไม่ได้ยินพี่พูด
โอเคครับรู้เรื่อง
ครับผมตรงอุโมงค์ค่ายทหารสองคัน
ปล่อยมันช่วยเพื่อนไม่ได้นะสบายสบายเราเลย
ครับอันนี้ใครขึ้นมาครับเนี่ย
ลุงแม็กนะครับ
ตำรวจอยู่เขาหน้าโฮมโปร
อยู่ข้างบ้านนะลุงพร้อมรอเล่นด้วย
ใครลงไปอะกูว่ามันตาย นั่นไงนั่นไงนั่นไง อย่าลงไป มันอุ้มเก่งกว่ามึงอย่าลงไปมันช่ำไอ้เหี้ยมันช่ำ
ของผมครับของผม
ไอ้เหี้ยมันคือพวกฉลามของแท้
สภาพมันยังสวนเรา
กูลงไปกูยังแพ้เลยไอ้เหี้ย
อีกเคสเดียวอีกเคสเดียว
ปล่อยมัน
ปล่อยมันปล่อยมิ่งไปปล่อยมิ่งไป
นี่แท็กเหรอ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
มานะมันมาคันหนึ่งนะแต่
ปล่อยไปปล่อยไป
เป๊ปยังไม่ได้
พวกนี้มันก็ได้อยู่ในนั้นแหละในน้ำไอ้เหี้ยบนบกมันสู้เราไม่ได้บนบกอ่ะ
ที่บ้านเมียหาว่าผิดจะตายหา
แก๊งมันปะเนี่ยใช่ปะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ใช่
เฮ้ยมันกินยานะลงไปเล่นได้นะเอ้ยยังปล่อยไว้ปล่อยไว้อ๋อกินยาที่อะไรไม่รู้
ใช่มาแบร์ปีเตอร์นี่เอเลสปะ
สุวัสดิ์ทำอะไรดิสุวัสดิ์
เหม่ออยู่ครับพี่จะเอ๋อแล้ว
ปีเตอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดูมันว่ายน้ำดิเหี้ยมึงดูมันว่ายน้ำดิสัตว์มึงดูมันว่ายน้ำดิอย่างไกลอะไอ้เหี้ยอย่างไกล
หลุดมันมาด้วยลุง
เคสนี้โดนตอน 44 นะ ตั้งใจอุ้มมาก่อนเรา
เฮ้ยสองคนอ่ะมึงไปล่ามันดิสองคนมึงอ่ะไปล่ามันดิไปล่ามันดิน่ะเนี่ยข้างๆอ่ะอุ้มไม่ทันดิมันอุ้มไวมากเลยนะไอ้เหี้ยมันกดมาโครัวๆเลยพวกมันอ่ะ
ประมูลมันแม็กคันนี้แรง
ผมมาแล้วพี่มา
มาบ้าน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 
แล้วเดี๋ยวพี่อุ้มไป
ลุงครับทำไว้ก่อนก็ได้นะถ้าลมมันกลับไม่ได้แล้วนะเฮ้ยในบ้านเพื่อนมามันมา
ไปรถจะล้มนะ
ไอ้ผมได้รถมันมาได้รถมันมาผมได้รถมันมา
สูป้านะสูป้าญาติมันนะ
รีบอุ้มมันดิรีบอุ้มซ้อนมาดิรีบไปอ้อมอุ้มซ้อนมาดิ
ตรงที่จอดรถครับพี่
รถอะไรมาอีกคันไม่รู้นะ
หลุยมายังหลุย
พี่กำลังไป
ปล้นกดตัวอะไรครับ
จีครับพี่
มาเลยหลุยมามันปล้นไม่ได้มึงไม่ได้ฆ่ามาเร็ว
ถึงแล้วเราไปเลย
ได้ไหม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 
มันล่วงมันล่วง
เออพอแทงเลยแทงเลยเออกรีดร้องให้มันกรีดร้องให้มันกรีดร้องให้มันกรีดร้อง
ลุงครับไอ้รถหลุดมาลุงเอาไปจูนไหมครับ
มึงจูเลยมึงจูเลย
มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ยิงกดดิยิงกดดิให้
ตายดามด้วยดามด้วยในน้ำอ่ะโง่จัดดามด้วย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 
มาหน้าบ้านช่วยเพื่อนหน่อย
ดามด้วยดามมันด้วยดามมันด้วย
เคสผมโดนปรับเออนะพี่แต่ยังหาชื่อไม่ได้
เป็นล้านเลยนะครับอยู่
ครบแล้วป้าเบส
พี่ซอเข้าบ้าน
อุ้มไปเลยประกาศยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศไอ้เป๊ปอย่าพูดเป๊ปอย่าพูด
เป๊ปอย่าตื่นเต้นเดี๋ยวเป๊ปเราประกาศ
พี่เป๊ปพูดอ่ะพี่เป๊ปพูดอ่ะ
กระจอกสัตว์กระจอกจัดกระจอกจัด
ลุง
ปล่อยทิ้งไปเลยไม่ชุบปล่อยทิ้งไปเลยปล่อยทิ้งไปเลย
ไปจูนทันไหมลุง
ไม่ทันไม่ทันตอนจบแล้ว
นะเดี๋ยวมันแจ้งเรานะถ้าเราไม่ชุบมันอะ
ชุบครับ
ชุบอ่ะงั้นชุบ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 แล้วก็ปล่อยมัน
เดินกลับ
ชุบแล้วปล่อยมันนิ่งชุบแล้วปล่อยมันนิ่ง
ไปไปกลับทีซีเราไปทีซี